สำหรับใครที่ทำงานในไร่ในสวน หรือพื้นที่ที่ไฟฟ้าไม่ค่อยเสถียร เครื่องปั่นไฟถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญมากๆครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องปั่นไฟสารพัดประโยชน์ของ Landmart เป็นเครื่องเบนซิน รุ่น LM 9000E ตัวนี้นะครับ จุดเด่นก็คือมีกำลังไฟถึง 9,000 วัตต์ สามารถใช้งานกับเครื่องมือไฟฟ้าที่กินไฟค่อนข้างสูงได้ ไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานช่าง งานเชื่อม งานเครื่องเสียง อีเวนต์ หรือแม้กระทั่งรีสอร์ทได้หมด สิ่งที่แนะนำเวลาใช้งานก็คือ ควรเผื่อกำลังไฟอย่างน้อย 20-30% จะช่วยให้เครื่องไม่ทำงานหนักเกินไป และก็ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนาน ควรวางเครื่องในพื้นที่อากาศถ่ายเท เช็คน้ำมันเครื่องตามระยะ ถ้าใช้ทุกวันเนี่ยก็เปลี่ยนทุก 1 เดือนเลยนะครับ
ก็เปิดก๊อกน้ำมันครับผม เปิดก๊อกน้ำมันแล้วขึ้นโช้คนะครับขึ้นโช้ค การสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเสร็จปิดโช้คครับผม
ถ้าไม่อยากเจอปัญหาเครื่องดับงานหยุด การเลือกเครื่องปั่นไฟที่กำลังพอ จะช่วยให้ทำงานได้สบายกว่ากันเยอะ และที่ Landmart ยังมีเครื่องปั่นไฟอีกหลายรุ่น มีทีมช่างผู้ชำนาญคอยให้คำแนะนำแน่นอนครับ Landmart เครื่องมือเกษตร เครื่องมือช่าง มีครบจบที่เดียว